สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับมาเจอกันในคลิปที่2นะครับผมคลิปนี้นะครับเป็นแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆก็รวบรวมตัวเด่นเนาะมาไว้ตรงในโค้งสุดท้ายนะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับก็ลองพิจารณานะครับหรือว่าใครชอบสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดนะครับก็อีกคลิปนะครับผมเนาะก็แล้วแต่พี่ๆชอบนะครับผมเนาะก็บางท่านก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ของเรานะครับ ผมให้1กับ7ไปนะครับพี่ๆตัววิ่งตัวรูดนี่ไม่มานะครับมาแค่เลขตารางนะครับมาแค่เลขตารางนะครับพี่ๆ ต้องขอโทษจริงๆนะครับเนาะช่วงนี้นะครับ ไม่มานะครับตัวเจาะของเรานี่ไม่มาเนาะให้7กับ1ไปแต่ว่า3ตัวนั้นก็เกือบนะครับอันนี้216เนาะในรอบนี้ อันนี้192แต่ว่าในตารางนี่แตกนะครับพี่ๆ ก็ ตัวเจาะที่ผมให้ไปนะครับไม่เข้าเนาะผมขอสรุปเลขตารางก็แล้วกันนะครับ เฉพาะกิจเนาะ0 2 3กับ68นะครับผม รอบนี้ไม่มีนะครับหลุดไปนะครับส่วนรอบพิเศษนะครับ899กับ39นะครับอันนี้ก็ หลุดไปนะครับไม่มีนะครับ รอบปกตินะครับ758กับ34นะครับอันนี้ก็หลุดนะครับ มารอบสุดท้ายนะครับพี่ ของเรา192กับ56นะครับผมของเรานะครับมาเข้า2992นะครับแล้วก็3ตัวนะครับเนาะ ถ้าใครตามรอบสุดท้ายนะครับ ก็คือ192นะครับผม ก็เมื่อวานนี้มาแค่นี้จริงๆนะครับพี่ๆต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับเมื่อวานนี้นะครับผมก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะครับแนวทางมันเดินไม่ดีนะครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับพี่ๆเนาะก็ทำไปตามสูตรนะครับผมก็ขอกำลังใจจากพี่ๆนะครับเนาะ นะครับผม ก็ในวันนี้นะครับในโค้งสุดท้ายของเรา นะครับ ในโค้งสุดท้ายของเราที่ผมจะให้ไปนะครับ ผมให้ไปที่เลข8นะครับผม เลข1เลข0เลข3เลข9และก็เลข2นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ตัววิ่งนะครับตัววิ่ง ตัวรูดผมให้ไปนะครับ วิ่ง8นะครับผม รูด3นะครับวันนี้ ประกบคู่นะครับ 80 81 83 89นะครับ 30 31 32 39นะครับ ตัวเน้นนะครับก็คือ 3 แล้วก็ 8 นะครับ ถ้าใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับ อย่างที่บอกลองมอง เลขในตารางได้นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ผมให้ไปที่ 30 31 นะครับ 81 แล้วก็ 83 นะครับพี่ๆอันนี้คือในโค้งสุดท้ายนะครับ ก็ย้ำนะครับเนาะชื่นชอบค่อยตามนะครับพี่ๆเพราะว่าแนวทางผม 2-3 วันมานี่เดินไม่ดีนะครับเนาะพี่ๆผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ หลักร้อยเนี่ยผมให้ไปที่เลข0นะครับผม 083 นะครับ 031 นะครับพี่ๆ ก็จะประมาณนี้ นะครับผมสลับฮานอยในโค้งสุดท้ายเนาะ เลขเด่นตารางนะครับก็ขอให้มาทั้ง2สูตรนะครับวันนี้สูตรเม็ดเดียววิ่งรูดแล้วก็ เลขเด่นตารางนะครับก็ขอให้ปังๆขอให้แตก3ตัวนะครับพี่ๆ ก่อนออกไปนะครับก็ขอฝากบ้านนะครับสลับบ้านเสี่ยงโชคนะครับบ้านคุ้มทองนาคานะครับผมเนาะเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีบ้านนะครับก็อาจจะเป็นพี่ๆ FC ใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาเนาะอาจจะยังไม่รู้นะครับก็ท่านใดสนใจนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านขุมทองนาคานะครับจิ้งลิงก์เข้าไปสอบถามนะครับแอดมินได้นะครับบอกว่ามาจากบ้านบ่าวหลองก็ได้นะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้มาตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับผมกราบสวัสดีครับ